โอ๊ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงขนหน้าแข้งก็ไม่โกนนะทำตัวเป็นนางดอกทอง นี่เห็นไหมวินเขาอยู่นี่เสื้อขาวก็นั่งอยู่ตรงนั้นคุณพ่อคุณแม่อีก
มึงแซวซะกูทำตัวไม่ถูกเลยดอก
ก็ต้องเล่นเกินพี่ตอบไปแหละจะได้เซอร์ไพรส์ อ้าวบทมึงแล้วแน่
ตายแล้ว คืนนี้มันทำไมเรื่องราวใหญ่โตบานปลายขนาดนี้เนี่ย
ดีมากนัตตี้
โอ๊ย นี่มันงาน reunion ผัวเพื่อนหรือไงเนี่ยไม่รู้ล่ะคืนนี้ กูต้องเลือกข้างและกู อยู่ทีมหลัวใหม่ทีมวิน
ขอบคุณมากทีมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอโทษนะวินเราขอเลือกทีมผัวเก่า
ขอบคุณมาก
และทุกคนที่อยู่ ที่นี่คืนนี้ก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ทีมหลัวเก่าหรือหลัวใหม่
อย่างอย่างที่รู้ว่าผมอยู่ตั้งแต่ซีซั่นแรกทุกคนก็ควรจะเกรงใจผมหน่อย
ฮะ
อยู่ตั้งแต่ซีซั่นแรกถ้างั้นพี่กลับแล้ว
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วขอทีมเราขอเสียงพี่ตั๊ก
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ทีมแล้วผัวมึงล่ะไอ้เมียมึงอ่ะ
อะไร
ข้ามคนเดียวได้ไง
ผัวฮะ
เมีย
เมีย
ไม่ผัวเมีย
เป็นเมียเหรอ
หลัวใหม่เสียใจนะ เสียใจนะ
เอายังน้องน้องน้องท็อปกลับหรือยังน้องท็อปกลับดีกว่าไหมน้องท็อปกลับดีกว่าไหม อ๋อโอเคได้ได้โอเคก๊อกนี้ถือว่าซ้อมนะครับผมอย่าให้แพ้ รอบจริงอย่าให้แพ้โอเคครับพี่นัตตี้
งั้นขอเสียงทีมผัวเก่าหน่อยค่ะ
พอๆกันพอๆกัน ไม่น่าเกินพอกันเลยไม่รู้ละแยกมันกลับมาแยกมันมาเร็วๆออกมาเดี๋ยว
อะไร
เอามันกลับมา
ทำไมล่ะ
เอามันกลับมา มาอยู่กับทีมหลัวใหม่
งั้นเหรอ
ผัวเก่า
หลัวใหม่ หลัวใหม่สิ
ผัวเก่า
หลัวใหม่ หลัวใหม่
ทุกคนหยุด ใครไม่ใช่กูไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไง